ขอเครื่องเป่าไปตัวนึงเดี๋ยวผมต้องตามไปโรงพักด้วยงั้นเดี๋ยวไอ้บอลเอาไม่อยู่
ขออนุญาตครับพี่
ตามผมมา
ให้พี่เชิญเป่าครับเชิญครับเชิญครับพี่เชิญครับ
ฉี่จะแตกแล้วอ่ะ
มาตรงนี้
เดี๋ยวขออนุญาต
รอพี่อยู่ในรถ
ใช่ครับพี่
นานมากพอสมควรแล้วครับ
ใช่ครับพี่
น้องจะเป่าไม่เป่าก็บอกพี่แค่นั้นเป่าไหมครับ
จะเอาไปทำข่าวเหรอ
ไม่ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดมันไม่มีปัญหาอะไรเราไม่ทำอยู่แล้วตำรวจไม่ได้อยาก
ไม่ได้อยากมีปัญหา
ผมทำตามกฎหมายพี่
เผื่อไม่ได้อยาก
อยากมีปัญหาอยู่
วันเนี้ย
แล้ว
ให้เป่า
โอเคเรา ไม่เป่านะครับ
ขออนุญาตเชิญบันทึกครับทีนี้ขอบันทึกส่งสนควรแล้วพี่
ไม่เป่า
มากแล้วครับ
นะเป่าหรือไม่เป่า
นะพี่
ปวดฉี่
ถ้าไม่เป่าก็บันทึกนะ
งั้นเดี๋ยวบันทึกจับกุมนะครับ
ฉี่ได้
เดี๋ยวบันทึกจับกุมแล้วพี่เข้าห้องน้ำเพราะพี่ต้องถูกควบคุมตัวแล้วครับ
เขาไม่ฉี่
ไป
ยังครับยังตอนนี้ถูกควบคุมตัวแล้ว
โอเค เดี๋ยว
ให้ไปไม่ได้ ไม่ได้ครับมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะครับแล้วถ้าพี่ถูกควบคุมตัวเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมพาพี่เข้าห้องน้ำพี่มีสิทธิ์อยู่แล้ว
พี่ก็พาไป ฉี่ก็พาไปฉี่
ครับยังตอนนี้ถูกควบคุมตัวแล้ว
โอเค เดี๋ยว
ให้ไปไม่ได้ ไม่ได้ครับมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะครับแล้วถ้าพี่ถูกควบคุมตัวเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมพาพี่เข้าห้องน้ำพี่มีสิทธิ์อยู่แล้ว
พี่ก็พา ไปฉี่ก็พาไปฉี่ก็พาไปฉี่ดิ
แล้วพี่อยู่รถมา
ก็พาไปฉี่ดิ
พี่อยู่รถ
ก็พาไปควบคุมตัวไป
รถมานานเท่าไหร่
ควบคุมตัวไป
ผมถามว่าพี่อยู่รถมานานเท่าไหร่
ก็ไม่ควบคุมตัวไปฉี่
ผมถามพี่อยู่รถมานานเท่าไหร่ ทำไมไม่ลงมา
อะไรเขาจะไม่ฉี่
ไม่
พาเขาไปฉี่ดิ
แค่ test ไม่เกิน10 วินาทีพี่เนี่ย
พาเขาไปฉี่สิ
เครื่อง test เนี่ย
พาเขาไปฉี่ดิ
test นี่ไม่เกิน10 วินาที
เป็นอะไรเขาไปฉี่ไม่ได้เหรอ
10 วินาที
มึงเป็นอะไร
ไปฉี่ได้พี่
เราดู
ขออนุญาตนะพี่พี่ต้องฟังนะ
ถ้าพี่ไม่ฟังผมขออนุญาต
ขออนุญาตนะพี่
ถ้าพี่ไม่ฟัง ถ้าพี่ไม่ฟัง
ขัดขืน
ถ้าพี่ไม่ฟัง
ผมไม่ได้ขัดขืนพี่
ฟังผม
ไอ้ผม
คุยรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องอยู่แล้วพี่ขอแฟนผมไปฉี่ได้ไหม
เราบอกว่าไม่
พี่พาเขาไปฉี่ได้ไหม
ไม่เราอย่าไปพูดกับเขานะ
ผมก็พูดกับ
โอเค
พาเขาไปฉี่ได้ไหมครับเขาปวดฉี่
พี่ พาไปแล้ว
แค่นั้นเองพี่
พาไปแล้วครับพาไปแล้ว
ผมขัดขืนอะไร
พาไปแล้ว
ผมไม่ได้ขัดขืน
พาไปแล้วพี่หยุดได้หรือยัง
ผมแค่
พาไปแล้วครับ
อยู่แล้ว
โอเค
ผมแค่บอกพี่พาเขาไปฉี่หน่อย
ไปแล้วครับ
เออ
ตอนนี้ไปแล้ว
เออมันคือสิทธิ์ของคนอยู่แล้ว
ตอนนี้ไปแล้วครับ เพราะทำผิดกฎหมายทั้งหมด
ทำอะไรผิดพี่
พี่ยังไม่รู้ใช่ไหม
ขอไปฉี่นะ
ไม่ใช่ไปฉี่
เขาไปแล้ว
มันไม่ใช่ไปฉี่ไปฉี่ไปแล้วเนาะ
นู่นเขาพาไปสอนอแล้วอันนี้
มันมีหลายข้อหาผมขออนุญาตดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะที่นี่ประเทศไทยต้องอยู่ภายใต้ตามกฎหมายพี่
คุยดีๆเราไม่อะไรอยู่แล้วเราออกให้พี่ใช่
ตอนนี้